สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ในวันที่ฝนกำลังปรอยๆ มาถ่ายดอกมะม่วงให้ชมกันนะคะ ตอนนี้บางช่อก็เริ่มติดลูกแล้วเนาะ แต่ว่ายังเล็กอยู่ นี่แหละเหตุผลที่พรต้อง เก็บรุ่นเก่าออกให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเรามาเก็บทีหลังจะโดนช่อดอกเนาะ ดูสิ รอบนี้เป็นดกมาก ดกกว่ารอบก่อนอีก ดูดีดูดี เยอะมาก ทั้งกำลังติดกำลังออกดอกหรือดอกที่บานแล้ว ยังไม่บาน เยอะมาก เยอะมาก โอ้โห กินกันไม่หวาดไม่ไหวแน่ๆเลยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเยอะมาก นี่แค่ต้นเดียวนี่พรถ่ายแค่กิ่งเดียวเนาะ เยอะจริงๆ เขาเขาเริ่มเริ่มจะติดลูกแล้ว ตอนที่พรกำลังถ่ายเนี่ย ฝนก็กำลังจะลงเมื่อคืนตอนลงไลฟ์ก็ ตกมาหน่อยหนึ่งแต่ลมมันแรงกว่า ตอนนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มครึ้มเสียงท้องฟ้าปึ้งปังปึ้งปังมาอีกแล้ว นี่น้อยหน่าค่ะ ดูสิคะ น้อยหน่ารอบนี้ก็เป็นเยอะมาก พรหวังให้ติดแค่สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอถ้ามากกว่านี้ สงสัยค้ำก็คงไม่อยู่มั้ง เป็นตั้งแต่พื้นน่ะยันข้างบนเลยอ่ะ โอ้โหหลังจากตัดแต่งไปดูดิ แต่บางกิ่งก็ก็ริดใบไม่หมดเนาะ รีบแล้วมันเผลอตาพอมันแตกดอกแล้วก็ไม่อยากไปไปริดใบมันใหม่ละ ดูสิแต่รุ่นที่ออกก่อนหน้านี้ดอกมันฝ่อเนาะมันไม่ติดมันแรงแต่รอบนี้มั่นใจว่าติดแน่นอนเพราะเริ่มมีฝนละ เริ่มตั้งแต่เมื่อคืน ก็เมื่อคืนก็ใช้ได้อยู่ ชุ่มฉ่ำต้นไม้นี่โอ้โห ฟังดูเสียงนกเสียงอะไรร้องกันเจี๊ยวจ้าวไปหมด ทั้งเสียงนกเสียงฟ้า เสียงฟ้าก็ปึ้มปั้มปึ้มปั้มนกก็ร้อง เราก็อยากอยากโม้เนาะอยากให้ดู น้อยหน่า นี่ขนาดอ่าเพิ่งจะครบ สามปีสามปีพอดี ไม่ใช่สามปีพอดีสามปีกับอ่า สามปีกับสองเดือนมั้ง เป็นไปสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย เขาก็เริ่มติดตั้งแต่ สองปีเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยก็เริ่มได้ได้ผลผลิตแต่ว่าช่วงแรกๆเป็นน้อยหน่อย แล้วก็ออกเยอะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมารุ่นนี้เยอะมาก ดูดู ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ที่มาติดตามรับชม ของ บ้านเจ๊พรเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
แค่นี้เหรอ